สวัสดีทุกท่านอ่ะตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้วทุกท่าน เราเพิ่งจะกลับมาจากไปซื้อกระเบื้องนะฮะ เอากระเบื้องขึ้นรถซาเล้งไป หน้างานนะพี่น้องเอ้ย กระเบื้องขึ้นรถก่อน กระเบื้องแล้วก็ปูนนะท่านเอาขึ้นรถ ปูนนี่ถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยมันจะหมดอายุนะท่าน ปูนตอนที่ทำบ้านของ สามพี่น้องนะ่ะเหลืออยู่ครึ่งกระสอบ เอามาเท เอามาฉาบห้องน้ำ บ้านของน้องโมจินะใช้ไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย มันหมดอายุแป๊บเดียวเนาะอายุมันสั้นเนาะ น่าจะแบบปูนที่เขาเอาไว้นานแล้วหรือเปล่ามาถึงเราแล้วก็หมดอายุพอดี อ่ะ ของขึ้นรถทุกท่าน ของหนักๆเนี่ยผมจะเอาไว้ตรงท้ายของซาเล้งนะท่าน เพราะว่าหน้ามันจะได้ลอย ถ้าหน้ามันลอยเนี่ยมันจะขับง่าย มันจะขับง่ายมันไม่หนักเวลาเราเลี้ยว นะฮะ เออแต่ถ้าหน้า ด้านหน้าหนักเนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยโอ้โหยากมากทุกท่าน เลี้ยวแทบไม่ไปเลย เพราะนั้นนี่คือสูตรลับนะฮะ ใครที่ขับรถซาเล้งก็น่าจะรู้นะถ้าเอาของมาหนักๆมาไว้ตรงนี้นี่จบเลยไปไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่ไปมือแข็งแล้วก็จะสั่นแบบนี้เวลาเลี้ยวนะ นี่เลี้ยวง่ายเลยเห็นไหม หลบนะหมา เดี๋ยวเราจะเอาของ นะครับ ขึ้นรถอีกนะท่านก็จะมี พวกที่ตัดกระเบื้อง เครื่องมืออะไรต่างๆนะท่าน นะเดี๋ยวเอาเครื่องมือบางส่วน ที่จำเป็นต้องใช้นะครับเอาไปด้วยนะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปูกระเบื้องนะท่านนี่ เครื่องปูกระเบื้อง เครื่องปูกระเบื้องแล้วก็นี่เครื่องตัดกระเบื้อง อืม ว่าแล้วลืมอะไรเมื่อกี้ว่าจะซื้อเกียง ใบโพ อันนี้เป็น ที่ปาด ที่ปาดปูน นี่เป็นที่ปาดปูน ก็นึกอยู่ตั้งนานว่าจะซื้ออะไรจะซื้ออะไร จะซื้อที่ปาดปูนพี่น้อง ลืม นึกแล้วนึกอีกนึกไม่ออก นี่ก็จะเป็นสว่านใหญ่เอาไว้เจาะรู เพราะห้องน้ำเนี่ยเรายังไม่ได้เจาะรูน้ำออกเลย ส่วนอันนี้ผู้ใหญ่ใจดีฝากไปให้พ่อเลี้ยงเดี่ยว ส่วนอันนี้เป็นชุดระบายสี เอาไปให้น้องโมจิ ส่วนอันนี้นะเป็นที่ของที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ นะฮะ น่าจะเป็นชุดกระจกนะครับ <coughs> โอ้เต็มคันรถพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ้ง เต็มคันเลยทุกท่าน ปาโท เต็มคันรถ อืม เอา เต็มคันรถเลย โอเค
อืมอืมก็อ่ะ
เอาอะไรไปอีก เดี๋ยวไปดูก่อนนะท่านเอาอะไรไปอีก จริงๆของที่จะเอาไปก็มีอยู่นะ เดี๋ยวไปเผื่อเลยแล้วกัน อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะท่าน เอาไว้ทา ทาเสา เออทาเสา สีน้ำตาลทาเสาเนาะ เดี๋ยวมัดเอาไว้ตรงนี้ มัดไว้ข้างข้างหลังตรงนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องเอาไปอยู่ดีนะท่าน แต่ว่าวันนี้อาจจะทำกระเบื้องก่อน สีนี่อาจจะยังไม่ได้ทาหรอก โอเค ไป เดินทางบัดนี้พี่น้องเอ้ยครบ เต็มคันรถ
อยู่บ้านนะคะ
หมาไม่ได้ไปนะหมาน่ะ
อยู่บ้านนะคะ
หนูไม่ได้ไปนะกะกะหนูนอนเฝ้าบ้านนะ
หิวข้าวก็ไปขอย่า
หนูหนูเป็นหมานะเข้าใจไหม
หิวข้าวก็ไปขอย่านะคะ
โอ้อ้าวหมา มันไม่เชื่อไหมมันไม่เฝ้าบ้านน่ะ เดี๋ยวเราไปปุ๊บมันก็ไปเหมือนกัน ไปอยู่บ้านสองตายายนั่นแหละ ไปเดินทางทุกท่าน เต็มอัญะ <laughs> ขอดเลย เออ โอ้โห วันนี้ก็หนักสุดเหมือนกันนะนี่ นั่นไงมันไปแล้วนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันไม่ได้ใช่หมาเฝ้าบ้านในหมอนี่นะ เออ มันเป็นหมาเฝ้าเจ้าของ เจ้าของมาอยู่มันก็ไม่อยู่เหมือนกันโน่นไปแล้ว ไปเดินทาง โอเคทุกท่าน ไป ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ